สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้ง printer นะครับ Canon รุ่น G3020 Wi-Fi นะครับ เป็นปริ้นสีนะครับโอเค อันดับแรกนะครับ เราก็จะมาติดตั้งหัวพิมพ์ ของหมึกดำนะครับ ก็จะเป็นตัวอักษรตัว B นะครับ ก็ลอกสติกเกอร์ออกให้หมดนะครับ นะตัว B นะครับ เราก็ใส่ไปที่ช่อง B ครับ นะครับอันนี้เป็นขาวดำนะครับ ส่วนสีนะครับก็เป็นตัว C ครับ Color นะครับ ใส่ให้ตรงช่องนะครับ ตัว C นะครับ พอใส่เสร็จเราก็ปิดนะครับ ปิดฝาลงมานะครับ แล้วก็กดลงไปดังแก๊กนะฮะ แล้วก็กดนะ แล้วก็กด เรียบร้อยนะครับ ก็เสียบสายไฟ แล้วก็กดปุ่มสวิตช์เปิดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะ มาเติมหมึกกันนะครับ ก็คือเปิดฝายกขึ้นมาธรรมดาเลยนะครับ เติมหมึกนะครับ เติมหมึกเข้าไปนะครับ ซึ่งเขาจะให้หมึกมาทั้งหมดนะครับ4ขวดนะครับ อันนี้เป็นขวด หมึกดำนะครับ แล้วก็เปิดฝาขึ้นมานะครับ แล้วก็คว่ำนะครับ แล้วก็ ปล่อยให้หมึกมันไหลลงไปนะครับ นี่ฮะ ถ้าสังเกตข้างล่างนะครับหมึกมันก็จะค่อยๆเพิ่มระดับเข้มขึ้นมาจนเต็มนะครับ เสร็จแล้วเราก็หยิบออกนะครับ เราก็ปิดฝาแล้วกดลงไปให้แน่น นะครับ แล้วก็มาเติมหมึกอีก3ขวดนะครับ ซึ่งเป็นหมึกสีนะครับ อันนี้ก็เป็น เบอร์71นะครับนี่ฮะ สังเกตนะครับหมึกข้างล่างก็ค่อยๆเต็มขึ้นมานะครับ พอหมึกเต็มปุ๊บนะครับ เราก็ยกออกเหมือนเดิมนะครับ ยกออกแล้วก็ ปิดฝาลงไปนะครับ กดให้แน่นนะครับ อีก2ขวดก็เหมือนกันนะครับ เทใส่นะคว่ำมันก็จะไหลลงไปนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ รอจนมันหมดขวดนะแล้วก็หยิบออกนะครับ เหมือนกันนะครับ นี่สุดท้ายแล้วนะครับ สีเหลืองนะครับ ก็ ใส่เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาลงนะครับ ต่อไปก็อันนี้เลือกภาษาเป็นอังกฤษนะครับ yes นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็อันนี้เราได้เติมหมึกนะครับ หมดแล้วแล้วก็ตอบ yes ไปนะครับ โอเค นะแล้วก็รอ5นาทีนะครับ เดี๋ยวเครื่องปริ้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะ ตรวจสอบอะไรของมันเนี่ยให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราถึงจะเริ่มใช้งานได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็จะต้องติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับ บนมือถือนะครับ โดยการส่อง QR code จากคู่มือได้เลยนะครับ เพราะคู่มือมันก็จะ บอกอยู่แล้วว่าวิธีการทำยังไงนะครับ อันนี้ก็ทำตามคู่มือเลยนะฮะ อันนี้เขาเลือกระบบปฏิบัติการเป็น iOS นะครับ แล้วก็ติดตั้งแอปนะครับ Canon Print Inkjet นะครับ ถ้ามันถามอะไรมานะครับ กดอนุญาตนะครับ กดใช่ กดเข้าร่วมอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือตอบ yes นั่นเองนะครับ ถามอะไรมาตกลงใช่ yes อนุญาตเข้าร่วมนะ มีอยู่แค่นี้นะครับ ตกลงไปนะครับ อันนี้ก็ ตอบใช่นะครับถามให้เข้าร่วม Wi-Fi มันก็กดเข้าร่วมไปนะครับ อันดับแรกนะครับ มันก็พอเรากดเข้าร่วมปุ๊บนะครับ มันจะถามเครือข่าย Wi-Fi นะครับของบ้านเรา นะครับ บ้านของผมเนี่ยใช้ชื่อว่า HomeWin 1-2.4G ครับ ก็กดเลือกเข้าไปนะครับแล้วเราก็ใส่รหัสผ่าน ของ Wi-Fi ที่บ้านเรานะครับ เพื่อที่ให้ printer เนี่ยมันสามารถที่จะ เชื่อมต่อเข้ากับ Wi-Fi บ้านเราได้นะครับ โอเค ถ้าเชื่อมได้เมื่อไหร่เนี่ยนะครับ ไม่ว่าเราจะใช้อุปกรณ์เครื่องไหนเนี่ย เราก็สามารถที่จะสั่งปริ้นออกได้หมดเลยนะครับ เพราะว่า printer เนี่ยมันรู้จัก Wi-Fi ที่บ้านเราแล้วนะครับ นี่ตอนนี้มันกำลังจะ เชื่อมต่อนะครับ ตั้งค่าของมันนะครับ รอสักครู่นะครับ โอเค เชื่อมได้แล้วนะครับ ก็ เลือกรูปภาพนะครับเดี๋ยวเราเลือกรูปภาพมาลองปริ้นดูเลยนะครับ โดยที่เราไม่ตั้งค่าอะไรเลยนะ อันนี้ผมไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะครับ ก็เลือกรูปมารูปหนึ่งนะครับ รูปประตูนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ สั่งพิมพ์เลยนะครับ นี่ถามอะไรก็ใช่ไปเลยนะครับ อ๋อยังไม่ได้ใส่กระดาษนะครับ เดี๋ยวใส่กระดาษก่อนนะครับ ขอข้างหลังนี่แหละนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ ก็ดึงขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่กระดาษ A4 เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็มันจะมีตัวปรับซ้ายขวานะครับ มาปรับให้มันพอดีนะครับ แล้วก็ สั่งพิมพ์ โอเคกดพิมพ์ตรงนี้นะครับเนี่ยปุ่มล่างขวานะครับ ปึ๊บนะครับ ตกลง อันนี้ไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะครับ สั่งพิมพ์ไปเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ มันก็จะดูดกระดาษเข้าไปนะ นี่ครับ ดูดออกมาแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ แบบไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะครับนี่ฮะ ออกมาตรงตามแบบที่เราสั่งพิมพ์นะครับ ต่อไปเราก็จะมาพิมพ์ในเครื่องคอมพิวเตอร์บ้านนะครับ ก็เข้าไปตามคู่มือเลยนะครับ พิมพ์ ij.start.canon นะครับ แล้วกดไปที่ตั้งค่านะครับ นี่ตั้งค่าตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกรุ่นนะครับ รุ่น printer ของเราก็คือ G3020 นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยฮะ แล้วกดไปนะครับ โอเค มันก็จะเจอรุ่นเครื่องพิมพ์ของเรานะครับ แล้วก็กดปุ่มเริ่มได้เลย นะครับ แล้วก็กดไปที่การเดี๋ยวก่อน กดไปที่ตัว B นะครับ เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็กดที่ดาวน์โหลดนะครับ เนี่ย มันจะดาวน์โหลดตัว ซอฟต์แวร์นะครับ เพื่อที่จะให้คอมพิวเตอร์เนี่ยมารู้จักกับ เครื่องพิมพ์ Canon G3020 นี้นะครับ โอเค แล้วก็ดาวน์โหลดออกมานะครับ อันนี้ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไฟล์นี้แหละนะครับ ที่มันดาวน์โหลดออกมานะครับ เราก็ดับเบิลคลิกได้เลยนะครับ ดับเบิลคลิกเปิดไฟล์ขึ้นมา แล้วก็ Start Setup นะครับ เราจะติดตั้งตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไป แล้วก็ next นะครับ มันถามอะไรก็ next อย่างเดียวนะครับ รอให้มันดาวน์โหลดนะครับ อันนี้จะนานนิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ใช้เวลาเล็กน้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วกด yes นะครับ ถามอะไรตอบ yes นะครับ agree นะครับ อันนี้ก็ทดลองนะครับ ทดลองพิมพ์นะครับ ทดสอบนะครับ ทดสอบการพิมพ์นะครับตอบ yes นะครับ อันนี้มันเริ่มติดตั้งอ๋อ เสร็จแล้วก็กด next ได้เลยนะครับ แล้วก็ test print นะครับ ก็จะทดลองพิมพ์ออกที่ printer นะครับ ทีนี้เราไปดูที่เครื่องพิมพ์นะครับ เครื่องพิมพ์นะครับ มันก็จะดูดกระดาษเข้าไปนะครับ มันจะออกมาเป็นตัวอักษรเยอะๆนะครับ มันจะบอกว่า Windows นะครับ Printer Test Page นะครับเนี่ยฮะ รุ่น G3020 นั่นเองนะครับ ทีนี้เวลาเราพิมพ์ใส่ Microsoft Word นะครับ ถ้ากด print เนี่ย กด print เนี่ย จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีที่ชื่อว่า Canon G3020 ขึ้นมาแล้วนะครับแสดงว่า ตอนนี้เราสามารถที่จะสั่งพิมพ์ไร้สายนะครับ ไปที่ printer เครื่องนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ทั้งหมดก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ